ครับบ่อน้ำครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเล้าไก่ กลางน้ำเล้าไก่กลางน้ำนะครับ บรรยากาศน่าอยู่มากครับ นี่ครับ นะครับธรรมชาติต้นตาลนะ ครับ ร้อยตำรวจเอกสมัยผ่อนนอกนะครับ อยู่ที่57หมู่8ตำบลสุรนารี อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับเจ้าของบ้านนะ นี่ครับอยู่กันแบบ วัยเกษียณครับ ดูน่ามีความสุขจริงๆบ่อปลาแกครับทางนู้น ฝั่งนู้นก็จะเป็นเล้าไก่ที่มองเห็นเมื่อขั้นตอนต้นนะ จริงๆน่าจะปลูกบ้านตรงนู้นนะน่าจะสวยมาก แต่แกเป็นเล้าไก่ไปแล้วครับ นี่ครับก็นี่เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย ต้นพญานาคอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ สวยครับ โอ้มีเทพด้วยครับ ครับ ศาลพระภูมินะครับ สาธุขอ ถ่ายนิดนึงนะครับ ขออนุญาต โอ้มีหานด้วยครับ เลี้ยงหลายอย่างครับหมูหมาก็มี ดุด้วยอยู่ในกรง เดี๋ยวพาไปดูอาหารนะ วิถีชาวสวนนะครับ ว้าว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  นี่ครับ มีไข่เป็ด ภายในบ้านแกครับ นี่ครับ ทำกินอะไรกินครับพ่อครัว
มาต้มปลาดิ
นี่ครับเจ้าของบ้านนะครับเนี่ย
มานี่ต้มปลานี่ไม่ต้มปลา มาเริ่มเลยนี่
ดูครับดู วันนี้ต้อนรับแขกด้วยอะไรครับเนี่ย
ต้มปลาต้มปลา
ต้มปลาใส่ไข่มดแดงครับ
ปลาไข่มดแดงไปไม่ได้เอาไอ้
ครับผม
ใบกะเพรามา
อันนี้ก็คู่ชีวิตพี่ สมัยนะครับ
ใส่ใบกะเพรากับ
ขอทำคลิปนิดนึงนะ
อะไรนะคะ
ทำคลิปหน่อย
<laughs> ทำคลิป
นี่ดูครับ ย่างปลาย่างหมู
ต้มปลาเอาที่หม้อย่าง สวยๆรอ
ฮะเอาแล้ว
รสชาติแหลมนิดนึง
นี่ครับ มุมสวยๆเลยครับบ้านสวน สวยมากครับ น่าอยู่มากร่มรื่นมาก เดินชมครับเดินขอชมหน่อยนะครับ
แต่ตรงนู้นไม่ได้เราตื่น
อันนั้นก็ไปดูไก่เข้ามาแล้วเมื่อกี้นะ
นี่กล้องนี่เคยเห็นไหม
ครับมีรถที่ด้วย BMW ด้วยครับ มอเตอร์ไซค์เล็ก ผมจะขี่ให้ดูนะ
2 เดือนก็ออกลูกที2 เดือนออก
BM ครับ BMW สุดยอด
สายน้ำมันมันรั่วมันจะติดไว้ สตาร์ทปุ๊บ
เห็นไหมแกงส้มก็เพิ่งท
มาซ่อมแอร์ด้วยครับมีแกเลี้ยงข้าวครับเนี่ย ครับเพื่อนฝูงเยอะแยะครับ
น้ำจิ้มนี่ไม่มี
ำเอาโอ้ก็มีแต่น้ำจิ้มอันนี้ก็ได้ไหม
นั่นอันนี้น้ำพริกปลา
ปลาฉลาด
ป่น
อันนี้แกงส้ม
ครับ
เอาปลานี่แอมนะ
<laughs> โอ้ต้อนรับอบอุ่นมากครับ เลี้ยงข้าวกลางวันด้วย
นี่เป็นทหาร
ไม่ใช่ครับ ผมก็โตอย่างนั้น
ไม่ใช่นะ
เอาเยอะไหม
พี่สาวผม
ครับขอบคุณมากครับ
ชื่ออะไร
เอาครับ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ
พ่อผมก็
รับประทานข้าวกันครับสวัสดีครับ
เอาเลยนะ แค่นี้พอ